What if I don't want to go?
Alien Earth ตอนที่ หก เป็นยังไงกันบ้างครับ บอกได้คำเดียวเลยว่า
ชิบหายหมดแล้ว
ซึ่งในตอนที่ หก เองเนี่ยเป็นตอนที่เราเริ่มจะได้กลิ่นความชิบหายกันแล้วใช่ไหมครับ ทั้งจากภัยของเอเลี่ยน ภัยของเหล่าหุ่นยนต์ ที่กำลังจะพุ่งเข้าหากัน จากจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ และการเปิดกล่องแพนดอร่าของสิ่งมีชีวิตที่เย่อหยิ่งที่สุดในจักรวาลอย่างมนุษย์ และในคลิปนี้เช่นเคยครับ เราจะมา recap และพูดคุยกันสักหน่อยครับว่า Alien Earth ตอนที่ หก อย่าง The Fly มันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง เท้าความก่อนนะครับ ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้รู้กันแล้วว่าเหตุการณ์ยานตกมาจากบอยคาเวเลีย เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ จากคันที่เขาเนี่ยอยากได้สิ่งมีชีวิตต่างดาวเหล่านี้ไปครอบครอง ส่วนมอโรเองก็มีแผนที่จะเอา xenomorph กลับมา โดยหลอกใช้ตัวของสไลลี่ รวมไปถึงตัวของเวนดี้เนี่ยที่เธอนั้นตอนนี้สามารถสื่อสารกับ xenomorph ได้ โดยที่คนอื่นไม่รู้ว่าเธอพูดอะไร อีกทั้งยังมีตัวของนิปส์ที่ตอนนี้เธอนั้นเริ่มที่จะเสียสติไปเรื่อยๆแล้ว เรียกได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในซีรีส์นี้เนี่ยคือระเบิดเวลาของแท้ครับ ประเด็นแรกเลยก็คือเรื่องของนิปส์อย่างที่เราได้เห็นกัน ที่เธอนั้นได้เสียสติจากการที่ถูกเอเลี่ยนดวงตาจู่โจม และเกิดอาการ พี ที เอส ดี จนสติเนี่ยหลุดกระเจิดกระเจิงครับ คนธรรมดาสติหลุดว่าน่ากลัวแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากลองคิดดู หากหุ่นยนต์ที่มีพละกำลังเหนือมนุษย์เกิดสติหลุดขึ้นมา ก็คงจะน่ากลัวกว่าหลายเท่าเลย ซึ่งเราจะเห็นความขัดแย้งกันทั้งสองฝ่ายครับ ทั้งอาเธอร์และซิลเวีย กับผู้ช่วยของคาวาเลีย ที่พวกเขามองว่าการลบความทรงจำและลดการประมวลผลให้กับนิฟส์ มันอาจจะทำให้อาการของเธอนั้นหนักยิ่งกว่าเดิม หรือเธอนั้นจะกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ขณะเดียวกัน ผู้ช่วยของคาวาเลียก็ยังอยากให้ผลงานชิ้นนี้เสร็จทันกำหนด ไร้ที่ติ ไร้ปัญหา จึงทำให้ต้องไล่อาเธอร์ออก และสั่งให้ซิลเวียคุมงานนี้แทนครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะไปได้ด้วยดี แต่เมื่อนิฟส์ถูกลบความทรงจำ และเวนดี้ต้องมารับรู้เรื่องนี้ มันทำให้เธอเนี่ยเริ่มที่จะตั้งคำถามถึงความเป็นมนุษย์ ที่มีความโหดเหี้ยมกับสิ่งที่พวกเขาไม่รู้จัก กับการฆ่าเพื่อทดลอง มันจะดีกว่าไหม เมื่อย้ายร่างมาเป็นหุ่นแล้ว จะไม่ต้องคำนึงว่าพวกเธอเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปครับ ประโยคของเวนดี้เนี่ยบอกไว้ว่ามนุษย์เนี่ยใช้ความรู้สึก แต่พวกเขาเนี่ยใช้ตรรกะคิด สิ่งเหล่านี้คนที่พูดให้เวนดี้ฟังก็คือตัวของเคิร์ช ที่เหมือนจะเปรียบเทียบให้เราดูกันครับ ว่าการคิดแบบมนุษย์ และคิดแบบ เอ ไอ เป็นยังไง ซึ่งหุ่นยนต์ไม่มีทั้งความรู้สึกหรืออารมณ์ต่างๆมีเพียงแค่ตรรกะและวิธีคิดเป็นขั้นเป็นตอน มันจะดีกว่าไหมครับ ว่าถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเธอเลือกที่จะละทิ้งความเป็นมนุษย์ที่มักก่อความผิดพลาดอยู่บ่อยครั้งส่วนใหญ่แล้วมาจากสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกครับเหมือนกับที่เวนดี้เนี่ยถามซิลเวียในตอนท้ายว่าถ้าทุกอย่างเนี่ยมันผิดตั้งแต่คุณล่ะจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้ามันผิดที่คุณล่ะ
ก็น่าสนใจใน move ต่อไปของเวนดี้ครับว่าเธอเนี่ยจะเอายังไงต่อ พอตอนนี้สถานการณ์ของพวกเธอเริ่มที่จะปะทุขึ้นมาบ้างแล้ว เหมือนกับที่บอยคาเวเลียเนี่ยได้อ่านหนังสือปีเตอร์แพนให้เราฟังครับ มีท่อนหนึ่งที่บอกว่าเมื่ออายุเข้าสองขวบมันคือจุดเริ่มต้นของจุดจบ ก็คงจะสื่อถึงการเติบโต ที่เมื่ออยู่ในเนเวอร์แลนด์ทุกคนเนี่ยจะไม่มีวันโตครับ แต่หากโตขึ้นเมื่อไหร่อายุของเราเนี่ยจะยิ่งสั้นลงจุดจบของเราก็จะมาถึง ตรงนี้เนี่ยก็คงจะเปรียบกับเวนดี้ที่ได้มีการเติบโตตื่นรู้ขึ้น สิ่งสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะนำจุดจบมาหา Prodigy ก็ได้นะครับ ในอีกฟากหนึ่งตัวของโจก็ยังอยากที่จะหนีกลับบ้านแต่ดูเหมือนจะไม่มีใครเอาด้วยเลยนะครับ ทั้งน้องสาวที่ไม่อยากจะออกจากเกาะนี้ ซึ่งไม่รู้ว่าสิ่งที่เคิร์ทพูดให้เวนดี้ฟังเนี่ยมันอาจจะทำให้เธอรู้สึกเกลียดมนุษย์มากขึ้นหรือเปล่าอีกทั้งเพื่อนของโจเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยเขาเลยครับเพราะพวกเขามองว่าพวกเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยสบายดีแล้ว แต่ก็ยังดีนะครับที่โจเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากอาเธอร์ที่เพิ่งโดนไล่ออกไปเมื่อสักครู่แต่หลังจากนี้เนี่ยจะเป็นยังไงไปรอลุ้นกันครับ ขณะที่อีกฟากหนึ่งตัวของบอยคาเวเลียได้เข้ามาพูดคุยเจรจากับยูทานิถึงเหตุยานตก ที่เรารู้กันดีแล้วว่าเป็นแผนของคาเวเลีย และฉากการพูดคุยกันของสององค์กรนี้ต้องบอกว่าสนุกและก็เหลี่ยมจัดกันมากๆครับหาข้อโต้แย้งมาถกกันได้ไม่หมด ทั้งเวแลนที่แอบนำเอาเอเลี่ยนมายังโลกและพรอดิจี้ที่อ้างสิทธิ์ความเสียหายมีหลักฐานมัดตัวเวแลนยูทานิ ทำให้สุดท้ายเนี่ยได้ข้อสรุปว่าเวแลนยูทานิต้องจ่ายค่าชดเชย และก็ต้องรอให้พรอดิจี้เนี่ยส่งเอเลี่ยนกลับไปยังบริษัทในหกสัปดาห์ตามข้อบัญญัติเรียกได้ว่าบอยคาเวเลียตอนนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่เหลี่ยมจัดและก็ร้ายกาจมากๆครับ ซึ่งแน่นอนว่ามอโรได้แอบวางแผนเอาตัว xenomorph กลับมาโดยใช้ตัวของสไลลี่ที่เขานั้นได้จับแม่ของเขาไปเป็นตัวประกัน บีบบังคับให้เด็กน้อยเนี่ยต้องทำภารกิจนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ จนสุดท้ายสไลลี่ก็ได้เลือกให้ตัวของด็อกเตอร์อาร์เธอร์มาเป็นเหยื่อให้กับ xenomorph ฝังตัวอ่อนและจะได้ขนย้ายเอาไปให้มอโรได้ครับ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมสงสารอาเธอร์มากๆทั้งตกงานแถมยังเป็นเหยื่อเอเลี่ยนอีกโดนทั้งคนทั้งหุ่นและเอเลี่ยนเล่นงานแบบนี้คงจะเป็นคนที่น่าสงสารที่สุดในจักรวาลเอเลี่ยนแล้วล่ะครับ และคนที่รับรู้เรื่องทุกอย่างแต่ไม่ได้ปริปากพูดก็คือตัวของเคิร์ชที่เราได้รู้แล้วว่าเขาเนี่ยคือหุ่นยนต์รุ่นเก่าที่ไม่มีสิทธิ์ทำร้ายเจ้านายอย่างคาเวเลีย แต่ตอนนี้เนี่ยเขาคือผู้สังเกตการรับรู้ทุกอย่างรับรู้ทุกแผนการที่จะเกิดขึ้น แต่ทำไมเขาไม่ได้บอกคาเวเลียว่าเกิดอะไรขึ้น แถมยังทำทุกอย่างเนี่ยเหมือนเป็นปกติ แถมยังมีการพูดกรอกหูเวนดี้อีก ซึ่งเราเนี่ยยังไม่ได้เห็นนะครับว่าเขาบอกเวนดี้ตอนไหน แต่ผมว่าเดี๋ยวเราก็คงอาจจะเห็นอีกทีก็ได้ครับ แต่ตอนนี้เนี่ยแผนการของเคิร์ชที่ผมเดาอาจจะเป็นการทำลายโพเดจี้จากภายในให้ย่อยยับ เพื่อที่เขาเองจะได้มีอิสระหลุดพ้นจากคาเวเลีย เหมือนกับที่เดวิดหลุดพ้นจากปีเตอร์เวแลนด์ครับ เมื่อพูดถึงคนกับหุ่นไปแล้ว แวะกลับมาที่เอเลี่ยนของเราบ้างครับ เดี๋ยวจะน้อยใจ ในตอนนี้เนี่ย xenomorph ก็ยังไม่ได้ฉายแสงอะไรกับเขาเลย แต่เจ้าตัวอ่อนจากตอนที่สี่เนี่ยเริ่มที่จะโตขึ้นเล็กน้อยครับ ซึ่งในตอนที่หกเอง เราจะเห็นตัวอ่อนของ xenomorph สองระยะ ในช่วงแรกมันยังเป็นเด็กน้อยที่ถอดออกจากร่างเชสเบอร์สเตอร์ แขนขาเริ่มงอกและเริ่มแข็งแรงขึ้น แต่ส่วนหัวของมันเนี่ย ยังไม่ได้ยื่นยาวไปข้างหลังนะครับ กับอีกระยะหนึ่งก็เริ่มที่จะโตเต็มวัย เป็น xenomorph ในแบบที่เราคุ้นเคยแล้ว น่าเสียดายที่ระยะดักแด้ของมัน ที่เราเคยเห็นใน Alien โรมูลัส เขาไม่ได้หยิบเอามาเล่นใน Alien Earth ครับ แต่สีตัวของ xenomorph ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจ ไม่ใช่สีดำเข้ม แต่รูปร่างของมันเนี่ยดูเป็นสีน้ำตาลซะมากกว่าครับ ไม่รู้ว่านี่อาจจะเป็นแค่ระยะยังไม่โตเต็มที่ เมื่อโตเต็มที่อาจจะกลายเป็นสีดำล้วนเลยก็ได้ ซึ่งเรื่องราวของ xenomorph ในตอนนี้เนี่ยมีเพียงเท่านี้แหละครับ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ Alien ที่เอเลี่ยนพระเอกของเรายังไม่ได้ออกโรงจริงๆจังๆสักที และในตอนนี้เนี่ยที่มีชื่อว่า The Fly ก็น่าจะหมายถึงเอเลี่ยนที่มีลักษณะเป็นแมลง ที่มันนั้นยังไม่ได้แผลงฤทธิ์ให้เราดูครับ ว่าร้ายกาจแค่ไหน จนกระทั่งในตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ Tootles ได้รับคำสั่งจากเคิร์ชให้ไปให้อาหารเหล่าเอเลี่ยน แต่ด้วยอีโก้และความที่อยากจะเป็นลูกรัก Tootles จึงเกิดการตัดสินใจที่ห่วยที่สุดครั้งหนึ่งขึ้นมา โดยการทำทั้งหมดนี้คนเดียว เพื่อที่จะได้รับคำชมตามประสาเด็กนั่นแหละครับ ทุกอย่างเนี่ยเหมือนจะไปได้ดีแล้ว แต่แล้วเมื่อเขาเนี่ยเปิดประตูให้อาหารเจ้าเอเลี่ยนแมลงกลับติดขัดและหักออกมา ต้องเข้าไปให้อาหารข้างในแทน ซึ่งดันมีไอตัวชง อย่างเอเลี่ยนตาทีโอเซลัส ที่ตอนแรกหลายคนเนี่ยคิดว่ามันน่าจะมาดี แต่ดูตอนนี้จบเนี่ยอาจจะต้องคิดกันใหม่อีกทีแล้วล่ะครับ เมื่อมันฉลาดมากๆเนี่ย มันคอยเป็นตัวหลอกล่อให้เอเลี่ยนตัวอื่นๆเนี่ยลงมือแทน นั่นแปลว่าตอนก่อนหน้านี้ มันไม่น่าจะตั้งใจเตือนเจ๊นักวิทยาศาสตร์ แต่พยายามเรียกความสนใจให้เอเลี่ยนเห็บหมัดเนี่ยได้หลุดออกมาวางไข่ต่างหากล่ะครับ ซึ่งผมคิดว่าความสัมพันธ์ของ T-Ocelus อาจจะไม่เป็นอันตรายกับเอเลี่ยนตัวอื่นๆ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะมาตีกันภายหลังหรือเปล่านะครับ แต่สำหรับ xenomorph มันอาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายสำหรับ T-Ocelus มันเลยเลือกที่จะโจมตี xenomorph ในตอนก่อนหน้านี้ครับ อีกสิ่งที่น่าสังเกตนะครับ ไม่แน่ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อาจจะเป็นการ set up ของตัวเคิร์ชเอง ที่เขาแอบวางแผนนี้เอาไว้แต่แรกทำให้ประตูเปิดไม่ออก และต้องให้คนเข้าไปให้อาหารข้างใน ความชิบหายก็เลยเกิดขึ้นมาครับ เดี๋ยวก็ต้องดูว่าเขาจะมาเฉลยนะว่าสุดท้ายแล้วเคิร์ชเนี่ยจะกลายเป็นตัวร้ายที่แท้จริงหรือเปล่า สุดท้ายเนี่ยเราจะได้เห็นฤทธิ์ของเอเลี่ยนแมลงกันแล้วครับ มันเนี่ยมี skill การพ่นกรดที่รุนแรง ถึงขนาดทำให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยละลายแล้วก็เสียหาย จนทำให้ในที่สุดทูเทิลส์เนี่ยได้ตายลงครับ และตอนนี้เนี่ยมันก็ได้หลุดออกมาจากตู้กักขังแล้ว ความบรรลัยรอเราอยู่ตอนหน้าครับ ทั้ง xenomorph และเพื่อนๆเอเลี่ยนของมัน ที่รอวันขย้ำเหล่ามนุษย์และหุ่นยนต์ รวมไปถึงความอันตรายที่ยากแท้หยั่งถึงของหุ่นยนต์และไฮบริด ที่อันตรายเกินกว่าจะจินตนาการ และยังมีตัวของเวแลนด์ยูทานิที่เริ่มปฏิบัติการแย่งชิงของของพวกเขาคืนมา ต้องบอกเลยว่าสองตอนสุดท้ายเนี่ยน่าจะเดินเครื่องกันอย่างเข้มข้นแน่นอนครับ อีกทั้งยังมีเอเลี่ยนลึกลับอีกหนึ่งตัวที่ยังไม่แสดงฝีมือนะครับ นั่นก็คือเอเลี่ยนที่มีลักษณะเหมือนต้นไม้ เดี๋ยวมารอดูกันว่าต่อจากนี้มันจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้กับเราหรือเปล่า แล้วเพื่อนๆล่ะครับ ดู Alien Earth ตอนที่ หก The Fly มาแล้ว รู้สึกยังไง เริ่มที่จะหวาดกลัวกันหรือยัง ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ รอติดตาม สอง ตอนสุดท้ายของ Alien Earth ได้ สอง สัปดาห์ต่อไปใน Disney Plus Hotstar ทุกวันพุธ เจ็ดโมงเช้าครับ